ก็สวัสดีด้วยนะครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับเรื่อง ฉันพาลูกสาวตัวน้อยมาถล่มบ้านอดีตสามีตอนที่เก้า โกรธ คุณบอกว่าถังซินเป็นสมบัติอันล้ำค่าของคุณใช่ไหม แล้วคุณปล่อยให้สมบัติอันล้ำค่าของคุณ อยู่กับคุณในบ้านที่ กำลังพังทลายขนาดเจ็ดสิบตารางเมตรใช่ไหม แล้ว ส่งเธอไปที่โรงเรียนอนุบาลที่ใครๆ ก็สามารถพาเด็กคนนั้นไปได้ สมบัติอันล้ำค่า เว้ยเว้ยเธอนี่มันเห็นแก่ตัวจริงเลยนะ คุณปล่อยให้เธอ มาเผชิญหน้ากับคุณที่จุดเริ่มต้นเนี่ยนะ โอ้ยพูดแทงใจดำ ที่จริงแล้ว ในปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งทรัพยากรทางการเงินหรืออำนาจ ฉันก็ไม่อาจเทียบกับชายคนนี้ ที่อยู่ตรงหน้าของฉันได้เลย เจ็บใจชิบหาย แต่ความรักมันไม่สามารถแลกเปลี่ยนเป็นเงินได้ เหตุผลว่าทำไม ติงจื้อม่อต้องการดูแล ไม่ใช่เพราะว่าเขารักถังซินจริงๆอย่างแน่นอน เกิดอะไรขึ้นล่ะ คุณไม่พูดอะไรเลยเหรอ ฉันพูดถูกจริงใช่ไหม ฉันไม่มีความอดทนมากนัก แผนกกฎหมายติงกรุ๊ปไม่ได้ทำงานทุกวันนะ ฮะผู้ชายคนนี้ต้องการที่จะแย่งถังซินของฉันจริงๆเหรอ คุณมันไร้ยางอายที่สุด หืม โอ้ย โดนแล้ว นี่คุณกำลังโกรธงั้นเหรอ ฮึ อืมผู้ชายคนนี้ หยุดอย่าขยับ เดี๋ยวแม่ตีตูดเลย คุณลุง คุณไม่สามารถมารังแกแม่ของหนูได้นะ ถ้าคุณรังแกแม่ของหนูหนูจะเกลียดคุณ อืม ลองไหมล่ะ อืมไปดีกว่า มามีพวกเราไปกันเถอะ ประธานติง ไม่มีทางที่ฉันจะเห็นด้วยกับสิ่งที่คุณพูดหรอก คุณอย่าแม้แต่จะคิดเกี่ยวกับเรื่องนั้น ปัง เซียวเว่ยเว่ยเธอ ณ บริษัท เสี่ยวลุย ฉันขอโทษนะ เอ๊ะ <laughs> พี่สาวเว่ยเว่ย พี่กำลังพูดถึงเรื่องอะไรคะเนี่ย หมิงเสี่ยวลุย ในเดือนตั้งแต่ที่ฉันเริ่มต้นทำงาน ฉันไม่ได้ทำงานใดๆอย่างจริงจังเลย ยกเว้นแค่คำสั่งของประธานติงเท่านั้น ทุกคำสั่งในการประชุมจะถูกส่งมอบให้กับเจ้าหน้าที่คนอื่นๆ โดยลีน่า ด้วยเหตุผลว่าไม่เหมาะสม ตอนนี้นอกจากจะช่วยพิมพ์งานเอกสารและพิมพ์งานทั่วไปแล้ว ฉันยังทำธุระจิปาถะและส่งกาแฟให้กับพนักงานคนอื่นอีกด้วย ในแผนกออกแบบนี้ ฉันไม่ได้ดีเด่ไปกว่าป้าที่ทำความสะอาดในออฟฟิศเลย ฉันเป็นคนที่ทำให้เธอมีปัญหา ตั้งแต่เธอมาเป็นผู้ช่วยของฉัน เธอก็ยังไม่ได้ทำงานในโครงการออกแบบที่สำคัญสำคัญเลย ขอโทษ ไม่ไม่ไม่ค่ะ ฉันได้เรียนรู้อะไรมากมายจากพี่สาวเว่ยตั้งเยอะ พี่สาวเว่ยแตกต่างจากข่าวลือตั้งเยอะ หืม ข่าวลือ ข่าวลืออะไรเหรอ ตอนที่สิบชนะการแข่งขัน ข่าวลือ ข่าวลือเรื่องอะไรงั้นเหรอ เอ๊ะ ก็กฎที่พูดไม่ได้หรือมีอะไรบางอย่าง นั่นแหละค่ะ ว่ากันว่าข่าวลือนี้มีต้นตอมาจากนักออกแบบลูซี่ ฉันเองยังคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้เลย ลูซี่เหรอ ฉันไม่เคยพบผู้หญิงคนนี้เลยนี่นา นั่นไม่สำคัญ สิ่งสำคัญก็คือสิ่งนี้ ดูสิพี่เว่ยเว่ย เพื่อนรักของฉันในแผนกออกแบบ ส่งสิ่งเหล่านี้มาให้ฉันดูอ่ะ การแข่งขันออกแบบ ฉันไม่ได้รับคำเชิญ แล้วพี่สาวได้รับคำเชิญด้วยไหมคะ บัตรเชิญงานแข่งขันออกแบบ ฉันไม่ได้รับมันเลย ฉันเดาว่านี่คงจะเป็นอคติของคุณลีน่า กลยุทธ์เดียวที่มีคือการโอนงานให้ฉันในครั้งก่อน เธอป้องกันฉันไว้แน่นหนามาก ไม่เพียงแต่ฉันไม่ได้รับมัน แต่ผู้ช่วยของฉันเองก็ไม่ได้รับอีเมลนั่นด้วยซ้ำ และมีข่าวลือว่านักออกแบบลูซี่คือผู้เข้ารอบสุดท้ายของการแข่งขันครั้งนี้ เธอมุ่งมั่นที่จะชนะมาก โอ้ งั้นเหรอ ท้ายที่สุดแล้ว การตลาดก็ต้องมาก่อนสินะ การแข่งขันที่ดีและฉันก็จะจำเป็นต้องบอกให้ใครบางคนรู้ถึงความสามารถที่แท้จริงของฉัน วิธีการที่ดีที่สุดคือการบดขยี้ข่าวลือพวกนั้น คือการใช้ความสามารถของฉันเองเพื่อบดขยี้ข่าวลือพวกนั้นให้หมด หนึ่งสัปดาห์ต่อมา โอ้ดีมากเลย สวัสดีตอนเช้าค่ะ พี่สาวเว่ยเว่ย เฮ้ยแก คนคนนี้ใช่ไหมที่เป็นนักออกแบบเซี่ยน่ะ ยินดีด้วย พี่สาวเซี่ย การออกแบบของคุณครั้งนี้มันน่าทึ่งมากจริงๆ คุณสมควรที่จะชนะได้อันดับหนึ่งไปเลย ยินดีด้วยค่ะ พี่สาวเว่ยเว่ย คุณสุดยอดมากเลย ขอบคุณนะ ฉันได้เรียนรู้แนวคิดใหม่ๆในการออกแบบมาจากของพวกคุณทุกคนนี่แหละค่ะ ฉันต้องขอคำแนะนำจากคุณแล้วเกี่ยวกับสิ่งที่ฉันไม่รู้ในอนาคตน่ะ ชิ ถ้าไม่ใช่เพราะเซี่ยเว่ยเว่ย ฉันก็คงเป็นผู้ชนะในการออกแบบในครั้งนี้ไปแล้ว เธอแสดงออกมาได้โดยคาดไม่ถึงจริงๆ และขัดขวางแผนการของฉัน นี่ ลูซี่นักออกแบบ เมื่อเห็นว่าเซี่ยเว่ยเว่ยเป็นที่หนึ่งพวกเขาก็ติดตามเธอไปรอบๆตัวเหมือนสุนัขที่กำลังเลียขาเจ้านาย และเมื่อไม่นานมานี้พวกเขาก็เรียกเธอกันไปว่าเป็นการใช้อุบายต่างๆในการชนะ แต่ตอนนี้พวกเขากลับกำลังจะบอกว่าเธอสมควรจะได้รับมันงั้นเหรอ นั่นใครอ่ะส่งข้อความมาให้ฉันในตอนนี้เนี่ยคุณหยาชิง หยาชิงข้อความ มีสาวใหม่ที่ชื่อเซี่ยเว่ยเว่ยในบริษัทของคุณหรือเปล่า ณยายชิงโฮม น้อยนางเซี่ยเว่ยเว่ยนั่น เป็นคนที่เลวมาก ถ้าไม่ใช่เพราะเธอ ฉันคงมีโครงการการออกแบบของ จี เอช มาอยู่ในมือแล้วเชียว หืม มาบ่นอะไรให้กูฟังเนี่ย เซี่ยเว่ยเว่ย ยายนั่นต้องใช้วิธีการเล่นสกปรกแน่ๆ เฮ้ย ด้วยสายตาแบบนั้น ฉันไม่รู้ว่าเธอมอบความโปรดปรานอะไรให้กับ หัวหน้าใหญ่ของ จี เอช กันแน่ ลูซี่ การมาบ่นที่นี่มันมีประโยชน์อะไรเหรอ มันเป็นเพราะร่างกายของเธอเองนะ จะมาโกรธเคือง ทำไมกัน หลังจากที่ยายเซี่ยเว่ยเว่ยนั่นกลับมา ฉันไม่สามารถหยุดคิดถึงเธอได้เลย ดังนั้นฉันจะใช้โอกาสนี้แหละ แทนที่เธอจะมาโกรธฉัน ทำไมพวกเราไม่ควรคิดหาทางแก้ไขจากต้นตอของปัญหากันล่ะ หืม ปัญหาเหรอ แต่ ฉันไม่สามารถมีความคิดที่ดีได้ในตอนนี้นะสิ เธอยังจำได้ไหม ประธานหลิวคนนั้นไง เธอสามารถแนะนำประธานหลิวให้ยายนั่นรู้จักได้นะ โอ้ชี้โพงให้กระต่ายแล้ว ยายชิง เธอพูดถูก ประธานหลิวคงชอบยายนั่นมากแน่ๆ จบครับ จบแล้ว